รวมหุ้นราชาปันผลที่จ่ายปันผลมากกว่า 50 ปี และมีอัตราการเติบโตของปันผลอยู่เรื่อยๆ จะเป็นหุ้นตัวอะไรนั้นมาติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันที่หุ้น KO นะครับโคคาโคล่านั่นเองนะครับผมเป็นหุ้นขวัญใจชาวไทยทุกคนใช่ไหมครับ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยนับได้ว่าเป็นเมืองที่อากาศค่อนข้างร้อนเลยใช่ไหมฮะเครื่องดื่มอัดลมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโค้กหรือว่าแบรนด์โค้กต่างๆนะครับผมที่มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการบริโภคที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมเดินไปทางไหนเนี่ยก็จะมีโค้กวางขายแล้วก็น่าจับตาหรือว่าน่าหยิบมากินจริงๆนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนมากๆนะครับโค้กเนี่ยครับผมนับได้ว่าเป็นหุ้นมหาชนเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลมาต่อเนื่องเรื่อยๆกันเลยนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับว่าจ่ายปันผลมาแล้วกี่ปีนะครับแต่มาดูกราฟก่อนครับกราฟนะครับหุ้นเนี่ยใน time frame monthly เนี่ยครับผมเป็นไงบ้างครับเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับและมีแนวรับอยู่ที่ 64 ดอลลาร์นะครับตามเส้นค่าเฉลี่ย EMA นะครับผมแล้วก็ 62 61 ตามลำดับไป นะครับผมนะโซนนี้นะครับ 62 ก็คือโซนที่เป็นแนว high เดิมนะครับผมได้วางไว้นะครับถ้าหลุดจากแนวนี้ก็จะเจอในส่วนของ 58.9 57.2 ตามลำดับไปนะครับบริเวณนี้แต่ถ้าหลุดก้อนนี้ไปนะครับผมก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าหลุดไปเลยนะฮะก็มีสิทธิ์ที่จะเจอในส่วนของ 38 ดอลลาร์ซึ่งผมมองว่าอาจจะยาวหน่อยนะครับอาจจะต้องมีแบบพวกสถานการณ์ที่ โลกไม่คาดคิดนะครับสงครามหรือเปล่านะครับผมหรือว่าโรคอุบัติใหม่อีกอื่นๆนะครับก็ต้องติดตามกันแต่หุ้นโค้กเนี่ยถ้าสังเกตนะครับช่วงที่เขามีวิกฤตหนักๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเขาก็จะกลับมาได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับพอ dip ลงไปแรงๆนะครับหรือว่าลงแบบรุนแรงเนี่ยก็จะกลับมาได้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าหุ้นโค้กเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็จะมีติดในพอร์ตด้วยเหมือนกันนะครับโอเคใน time frame weekly มีโอกาสนะครับผมยังพักตัวไม่เสร็จนะครับผมนะเห็น time frame daily เริ่ม rebound มาใช่ไหมแต่ว่าใน time frame weekly เนี่ยมันยังย่อไม่เสร็จเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินทุนไหลออกนะครับแล้วก็มีในส่วนของราคาเนี่ยมาทดสอบในส่วนของแนวรับ 69.291 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับถ้ายังไหลออกอีกแล้วก็ราคาปิดหลุดเต็มแท่งเนี่ยก็มีโอกาสเจอ 66.814 ก็ได้เหมือนกันนะครับนะในจุดนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วก็ในส่วนของ Time Frame Day นะครับผม Time Frame Day ก็จะมีแนวต้าน 70.589 ดอลลาร์ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเส้น EMA 200 วันนะครับผมก็อยู่ในส่วนของ 64.150 ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ติดตามได้นะครับผมไอ้ตรงนี้ต้องน่าติดตามนะครับผมเพราะว่ามันเกิดสัญญาณบางอย่างก็คือ Death Cross เกิดขึ้นนะครับผมต้องติดตามกันไว้ดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยจากแนวรับก็จะเป็นแนวต้านนะครับผมตามเส้นค่าเฉลี่ย EMA ก็ติดตามได้ในจุดๆนี้นะครับผมนะ gap ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็ติดตาม gap ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับที่มันช่องว่างตรงนี้เนี่ย ต้องติดตามไว้นะครับผมกับหุ้นโค้กมีประมาณนี้ นะครับbalance sheet หน่อยนะครับ balance sheet ก็โอเคนะครับผมนะ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับ net income เติบโตรายได้ทุกปี นะครับ operating income ก็โอเคนะครับผมสะท้อนให้เห็นว่ามีการทำรายได้สร้างรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ total revenue นะครับผมรายได้เติบโตทุกปีนะฮะ cash flow มีเงินสดในมืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น operating นะครับ financing แล้วก็ investing ดูดีหมดเลย financing อาจจะติดลบน้อยลงแต่ไม่เป็นไรนะครับดูดี2ตัวก็โอเคละ นะฮะโอเคในส่วนของโค้กเนี่ยครับผมจ่ายปันผลนะฮะมานะครับผมประมาณ61ปีแล้วนะครับ61ปีเลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของปันผลเติบโตเนี่ยก็61ปีด้วยนั่นเอง นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับกับหุ้นแบบนี้นะครับจ่ายปันผลมาเรื่อยๆนะฮะปันผลอยู่ที่ 2.8% นะครับผมข้อมูลล่าสุดที่หามาได้ Payout ratio อยู่ที่ 77.57 ค่อนข้างสูงหน่อยในปัจจุบัน นะครับต้องติดตามดูว่า Payout ratio อาจจะลดลงไหมในอนาคตนะฮะโอเคต่อไปครับเป็นหุ้น 3M นะครับหรือว่า MMM นั่นเองนะครับผมเป็นหุ้นตัวใหม่นะครับไม่ค่อยได้พูดถึงคลิปไหนๆนะครับเรามาพูดถึงมันกันครับไอ้หุ้น 3M เนี่ยครับผมผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์วัสดุสำหรับอุตสาหกรรมนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะก็ เรียกได้ว่า 3M เนี่ยมันจะอยู่ในพวกอะไรบ้างฮะพวกผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่เราเห็นกันบ่อยนะแม้ 3M หรืออะไร 3M เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมี 3M ติดอยู่ส่วนมากเลยนะครับนะลองเดินไปที่ไอ้พวกช็อปเครื่องเขียนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแบบร้านแบบเภสัชเนี่ยก็จะเจอ 3M เยอะมากนะครับผมลองดูผลิตภัณฑ์ของเขาดูนะฮะโอเคครับใน time frame monthly นะฮะ time frame monthly เนี่ยขาขึ้นชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยก็อยู่ที่141นี่คือเป็นภาพใหญ่มากๆเลยนะแล้วก็แนวรับอยู่ที่127นะครับค่อนข้างใหญ่ซึ่งถ้าหลุดแนวรับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่หลุดถ้าหลุดลงไปก็อาจจะในส่วนของ111ดอลลาร์ตามเส้นค่าเฉลี่ยตามนี้เลยครับโอเค ใน weekly เนี่ย weekly มุมบอกว่ายังย่อไม่เสร็จนะครับการย่อไม่เสร็จของเขาเนี่ยอาจจะมีการ pull back ลงมาสั้นๆนะครับผมใน time frame ใหญ่เนี่ยก็อาจจะรออยู่ที่128นะครับผมถ้ารับอยู่ถ้ารับไม่อยู่ก็คือ118ดอลลาร์ตามเส้นค่าเฉลี่ยต่อไป แต่เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่มัน worst case เลยเนี่ย มันหลุดหมดเลยนะครับผม แนวรับลึกๆเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรในจุดๆนี้นะครับ ก็ติดตามการ pullback ลงมาด้วยนะครับกับหุ้นตัวนี้ ใน time frame week ยังมองว่าเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับ ใน time frame day ก็ยังเป็นความเสี่ยง เพราะว่าเงินทุนยังไหลออกอยู่นะครับ ติดตามไว้ ตอนนี้ราคานะครับมันจะบีบกับแคบๆประมาณนี้ นะครับ ราคามันจะบีบกรอบสี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลยฮะ นี่ฮะ135 126 ดอลลาร์ มันจะบีบแบบไม่ไปไหนนะฮะผม ก็มันต้องรอในส่วนของรายใหญ่เข้าอยู่เพิ่มอีกหน่อย แล้วก็ในส่วนของเงินทุนไหลเข้าเนี่ยจะโอเคนะครับ ก็สามารถลุ้นไปต่อได้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ราคามันขึ้นแบบนี้แล้ว แล้วก็รายใหญ่ก็ลดลงแบบนี้ แล้วก็เงินทุนก็ไหลออกเนี่ยก็ราคาอาจยังไม่ไปไหนนะครับ ติดตามไว้ โอเค 3M นะครับ ในส่วนของ balance sheet เป็นไงบ้าง 3M นะครับ ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนี้สินเพิ่มขึ้นนะฮะ ติดลบนะครับผม ปี 23เนี่ยติดลบปีแรกเลยนะ นะครับผมตั้งแต่ที่เขาบวกมาเรื่อยๆเนี่ยต้องติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะรายงานไตรมาส2ไตรมาสล่าสุดของปีนี้ไว้นะครับของ 3M นะครับ โอเค operating income ติดลบนะครับ total revenue เติบโตนะครับผมนะ โอเค cash flow operating ดูดีนะครับผม investing ดูดีนะครับ financing ดูไม่ดีตัวเดียวนะครับ อาจจะมีการกู้ยืมเพิ่มขึ้น นะครับ โอเค 3M เนี่ยครับผมก็ จ่ายปันผลนะครับผมนะ มากกว่านะครับผม 64 ปีเลยนะ ปันผลเติบโต 64 ปีนะครับผมค่อนข้างที่จะให้เยอะ แล้วก็ให้บ่อยมากๆ เหมือนกันกับหุ้นตัวหนึ่งนะครับ โอเค ปันผลอยู่ที่ 2.08 Payout ratio เนี่ยผมตกใจมากนะครับ กระโดดไปถึง 257 เลยนะครับผมตรงนี้ต้องติดตามให้ดีนะครับผมนะ ในระยะยาวเนี่ยอาจจะ ต้องติดตามในส่วนของกำไรสุทธินะครับผมแล้วก็ cash flow แล้วก็ payout ratio เนี่ยจะกดลงได้ไหม เพราะว่าสัดส่วนในการจ่ายปันผลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ โอเคครับ ต่อไปครับ Johnson & Johnson นะครับผมก็เป็นหุ้นยาตัวใหญ่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นยากับหุ้นวัคซีนเนี่ยจอห์นสันนี่ทำหมดเลย หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผมทางการแพทย์หรือว่าเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับผมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันก็คือเป็นสบู่จอห์นสันเนี่ยค่อนข้างใช้ดีมากๆนะครับอ่อนโยนต่อผิว หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยาล้างมือใช่ไหมครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆเนี่ยคือจอห์นสันเนี่ยครอบคลุมเยอะมากนะครับผมลองไปติดตามดูนะครับใน time frame monthly เนี่ยครับผมต้องบอกว่า เป็นเทรนขาขึ้นนะครับผมเป็นเทรนขาขึ้นนะเป็นเทรนขาขึ้นแบบชัดเจนนะครับผมแต่ว่าราคาตอนนี้ยังดูไม่ค่อยไปไหน นะครับผมนะราคายังดูไม่ค่อยไปไหนนะครับแนวรับอยู่ที่ 155 154 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับผมนะแล้วก็ 157 ดอลลาร์สหรัฐตรงนี้และแนวต้านอยู่ที่ 168 ประมาณนี้นะครับผมนะต้องติดตาม เพราะว่าไอ้จุดๆนี้เนี่ย ราคาเนี่ย มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จริงนะ แต่สิ่งสำคัญคือมัน เนี่ยมันทำ lower low นะครับผม Lower high แบบนี้เนี่ยคือต้องติดตามให้ดีกับหุ้นตัวนี้ นะครับผมนะต้องติดตามว่ามันจะ break high ขึ้นไปได้ไหมสร้าง high ใหม่ได้ไหมถ้าสร้างไม่ได้นี่น่ากลัว เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยครับมันโดนเส้นแนวโน้มขาลงกดไว้อยู่ ในระยะสั้นแต่ภาพเปลี่ยนมันขาขึ้นอยู่ละ นะครับผมต้องติดตามกับหุ้นตัวนี้ นะครับโอเคนะแล้วก็ในส่วนของ time frame week มีโอกาสที่จะพักตัวไม่เสร็จนะครับมีการปิดหลุดลงมาเส้นสีแดงละ 160นี่ปิดหลุดลงมาละก็อาจจะในส่วนของ 157 ในเร็ววัน ในเร็วๆนี้นะครับติดตามได้นะ time frame day นะครับผม time frame day เนี่ยการพักตัวยังไม่จบนะครับรอลึกๆเลยนะครับสำหรับคนไม่มีของเนี่ยก็คือ 155 155 ดอลลาร์สหรัฐ ก็จะเป็นจุดที่ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมสำหรับคนไม่มีของเนี่ยรอรับในจุดนี้ก็ไม่น่าเกลียดแต่ว่าไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจะขึ้นไม่ใช่ เพราะว่าถ้ามันลงมาทดสอบแล้วเนี่ยมันต้องมีสัญญาณการกลับตัวอะไรบางอย่างให้เห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทุนไหลเข้าหรือว่ารายใหญ่เพิ่มนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของ balance sheet ยังมีประมาณนี้นะครับนะหนี้สินทรัพย์สินลดลงในปี 2023 นะครับ net income เติบโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ operating income ก็ลดลงนะครับ total revenue ลดลงนิดนึงนะครับ cash flow operating เติบโตนะครับดูดีนะครับ investing ดูไม่ดีแค่ตัวเดียวนะครับ cash flow ถือว่าดูดีนะโอเค จอห์นสันจอห์นสันนะครับผมเขาก็ได้บอกนะครับว่าเขาจ่ายปันผลมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 1963 เลยนะครับผมนะแล้วก็ การปันผลของเขาเนี่ยก็เติบโตนะครับผม 50 ปีนะครับผมเติบโตเรื่อยๆนะ50 ปีนะครับแล้วก็ภาพด้านขวาก็คือ dividend per share นะครับเห็นไหมครับว่ามันเติบโตจริงๆนะครับ 1986 แล้วก็เป็นเส้นชี้ขึ้นแบบนี้เลยเนี่ย นี่แหละครับผมพลังทบต้นนะครับสมมุติว่าเราลงทุนตั้งแต่ปี 1999 1998อ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย Capital Gain กับเงินปันผลเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะมั่งคั่งได้นะครับผมตามเส้นเขียวนี้เลยนะครับโอเคติดตามได้ปันผลเฉลี่ยค่อนข้างเยอะหน่อยอยู่ที่ 3.11 Payout ratio อยู่แค่ 30.77 เองกับหุ้นใหญ่แบบนี้ นะครับ โอเคนะครับต่อไป Pepsi นะครับ Pepsi กับโค้กเนี่ยเป็นคู่แข่งแบบว่า ยาวนานมากๆ ลองดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนใน Time Frame Monthly เนี่ยครับผมก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับผมมีเงินทุนไหลเข้าด้วยมีรายใหญ่ด้วยนะครับแนวรับก็ประมาณนี้นะฮะ172 169 166 ดอลลาร์สหรัฐนะครับตามนี้เลย นะครับผมใน Time Frame Week Time Frame Week ก็จะมี แนวรับประมาณนี้ฮะ171 170 161 156 ตามลำดับไปนะครับเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับโอเคแล้วก็ใน Time Frame Day เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับผมนะก็จะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมนะ171นะครับถ้วนๆแล้วก็162ลงมาเลยนะครับแต่เราต้องติดตามนะครับว่าการปรับขึ้นตรงนี้นะครับผม มันเป็นสัญญาณ fall หรือเปล่าปรับขึ้นหรืออาจจะลงต่อได้เหมือนกันนะครับต้องติดตามดูหน้างานอีกทีนึง ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้เส้นสีแดงเนี่ยยืนเหนือเส้นสีเหลืองก่อนจะดูดีนะครับโอเคกับหุ้นตัวนี้ Pepsi ในเทคนิคในส่วนของ balance sheet นะครับผมทรัพย์สินหนี้สินเติบโตขึ้นทุกปี Net income เติบโตนะครับผมนะ total revenue นะครับ operating income นี่ดูดีหมดเลยนะครับผมในส่วนของ balance sheet นี่ดูดีหมดเลยนะครับโอเคในส่วนของ cash flow ล่ะนะครับ cash flow ดูดีนะครับแต่ financing เนี่ยติดลบน้อยลงมาหน่อยนะครับผม2ตัวดูดีก็โอเคละนะฮะ โอเคปันผลนะครับผมเป๊ปซี่นะครับผมก็ให้นะครับผมมานานมากๆเลยนะครับผมก็ตั้งแต่196นะครับผมนะ196เลยนะครับ1965นะฮะแล้วก็52ปีแล้วนะครับที่ปันผลเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับหุ้นใหญ่แบบนี้นะครับผมในส่วนของปันผลเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 3.18 Payout ratio อยู่ที่ 75.67 นะครับตรงนี้ก็ติดตามได้โอเคต่อไปครับเป็นหุ้น CL นะครับ Colgate นะครับหุ้น CL นะครับเรามาดูกันครับว่าเขามีข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับหุ้น CL นะครับเป็นประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับอย่างเช่นยาสีฟันสบู่ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะครับผมมีการประวัติจ่ายการปันผลที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับใน time frame monthly เนี่ยก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับก็จะมีแนวรับประมาณนี้ 93 96 93 ดอลลาร์ 86 ดอลลาร์ตามลำดับไปนะครับโอเคใน time frame weekly นะครับบ่งบอกได้ว่าการย่อตัวอาจยังไม่จบนะครับติดตามแนวรับเส้นเหลืองตรงนี้ให้ดี ติดตามแนวรับเส้นเหลืองตรงนี้ให้ดีนะครับผมนะโอเคแล้วก็ในส่วนของ time frame day นะครับ time frame day ก็จะมีแนวต้านประมาณนี้นะครับ102 101 ตามลำดับไปนะครับโอเคนะครับ balance sheet ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมทรัพย์สินหนี้สินเติบโตทุกปี นะครับผมหนี้สินนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะกับหุ้นตัวนี้นะครับ net income เติบโตอยู่นะ total revenue เติบโตนะครับ operating เติบโต นะครับสะท้อนให้เห็นว่ามีการทำงานเกิดขึ้นจริง นะครับ cash flow นะครับ cash flow financing cash flow operating ดูดีเลยนะฮะ นะครับสองตัวดูดีก็โอเคละกับหุ้นตัวแบบนี้จ่ายปันผลนะครับมานะครับผมตั้งแต่ปี 1895 แล้วก็มีการเพิ่มปันผลมาเรื่อยๆนะครับผม60 ปีเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับผมมีประวัติการจ่ายการปันผลเนี่ยที่ดีเลยมากๆนะครับติดตามได้นะครับปันผลเฉลี่ยนะครับ 1.98 นะครับผมแล้วก็ payout ratio นะครับผมก็ ดูได้ตามนี้เลยครับต่อไปครับเป็นหุ้น PG นะครับผม นะฮะเป็นหุ้นขวัญใจปันผลเลยนะครับผมนะ PG นะครับเป็นหุ้นสินค้าบริโภคเหมือนกันนะครับผลิตภัณฑ์หลักก็คือพวกสบู่แชมพูผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้าน นะครับผมนะ PG นะครับแล้วก็ในส่วนของใน Time Frame Monthly ทำเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับอาจจะมีการย่อเบาๆก็ติดตามในส่วนของแนวรับใน Time Frame ใหญ่มากๆ162 ดอลลาร์นะครับใน Time Frame Weekly นะครับผมก็ติดตามตรงนี้ได้นะครับบ่งบอกได้ว่าการย่อตัวยังไม่จบนะครับใน Time Frame ที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับผมนะเพราะว่าเงินทุนไหลออกอยู่ด้วยนะครับติดตามแนวรับเส้นเหลืองให้ดีนะฮะ ใน Time Frame Daily ล่ะ Time Frame Daily ก็จะมีแนวต้านอย่างเดียวเลยนะครับ171 170 170 17อะไรแบบนี้ฮะตามลำดับไปเลยนะครับก็จะมีแนวรับใกล้ๆอยู่ที่165 168มาดู balance sheet ครับ balance sheet ก็โอเคนะ net income เติบโตทุกปีนะครับ Total Asset นะครับกับหนี้สินหนี้สินลดลงนะขณะที่ Total Asset เพิ่มขึ้นนี่โอเคมากๆ แล้วก็รายได้เติบโตนะครับ Operating Income ก็เติบโตนะฮะ Cash Flow ล่ะ Cash Flow นี่ Operating กับ Financing นี่สุขภาพดีมากๆ Investing ต้องมาดูหน่อยครับว่าในปี 2024 จะติดลบเพิ่มมากขึ้นไหม นะครับถ้าติดลบเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นหุ้นแบบ 3 ดาวเลย ในส่วนของกระแสเงินสดนะฮะโอเค มาดูกันครับ ก็มีการจ่ายปันผลนะครับ มานะฮะ134 ปีเลยนะ แล้วก็มีการเพิ่มของปันผล 68 ปี ก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวกับหุ้นตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเพิ่มปันผล 7%ด้วย นะครับ ติดตามได้ นะครับ ผมปันผลอยู่ที่ 2.38 นะครับ payout ratio อยู่ที่ 62.89 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะ โอเคนะครับ สรุปแล้วว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ย 6 ตัวที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือเป็นหุ้นราชาปันผลที่จ่ายปันผลมากว่า 50 ปีเลยนะ แล้วมีประวัติการจ่ายปันผล มีประวัติการขึ้นปันผลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนไปกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเนี่ยว่าคุณอยากจะลงทุนในบริษัทไหน บริษัทไหนที่คุณสนใจ หรือว่าบริษัทไหนที่คุณดูแล้วถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นกราฟหรือว่างบการเงินต่างๆนะครับ ก็ติดตามได้ และคลิปนี้เราไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ